สวัสดีครับวันนี้ ก็มากับอยู่ช่องจานเท่นะครับ จะมาลองรถร้อยสิบนะครับ สภาพราวๆคันนี้ ดูว่าจะออกตัวเป็นยังไง มันเป็นสเต็ปลูกห้าสามนะครับเขาทำมา
ห้าสามลาซาด้า
เออห้าสามลาซาด้านะ นี่ครับตัวครับ มันเป็นกล่อง
ริมแมป
remap นะครับรอบไม่ตัดนะครับคันนี้ ตัววัดรอบพังแล้วครับ
จะ
ขึ้นไทเทเนียมแล้วนี่
จะไปยินไถ
เออ มาสตาร์ท มันเป็นท่อผ่าหมกนะครับอันนี้ยังไม่เก็บสภาพ
สวัสดีครับวันนี้จะมา
เดี๋ยวก็ไปใส่โลแดงเก็บสภาพแล้ว เบิ้ลโชว์ ท่านผู้ชมหน่อย อ่าอ่าอ่าออกตัว ลองดู วัยรุ่นกิน <laughs> มันเป็นน้ำย่นนะครับแต่สิบสี่สามสิบนะครับ อ๋อเอาโชว์ด้านนี้ก่อน อ่า สักเกียร์สองเกียร์ระยะทางสั้นนะครับ
แม่ครับเกี่ยวได้
สับเกียร์ไม่เข้านะครับ มันเป็นที่ ป่านะครับไม่มีบ้านคน
บอลมึงบดว่ะ
อ่าอ่าดูใหม่ไปเริ่มจากประตูหุ่นก็ได้ ง่ายไกล ทางมันสั้นนะครับสองเกียร์ <laughs> สองเกียร์ก็ได้อยู่ มามา เดี๋ยวจะกลับมาทำ YouTube เต็มแล้วนะครับ โอ้ยกล้อไปที
แรงจ้าแรงจ้า
จะทำ YouTube แบบจริงจังแล้วนะครับฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถร้อยสิบส่งเคงมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ เศรษฐกิจไม่ดีนะครับช็อตช็อตอ่ะ เอาสักเกียร์สองเกียร์เว้นระยะเบรกด้วยนะ ตัวขับไป สองเกียร์พอนะครับ อ่าดูมัน อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับกลับมา <coughs> ให้มันเทสอีกรอบนะครับ ยกล้อยกล้อ <laughs> มันเป็น
แรงจ้า
พื้น
จ้า
พื้นไม่ดีนะครับออกตัวนี้มันฟรีนะครับ มันเป็นขี้ไคลน้ำนะครับ อ้าว
ตาจะมาลองตาจะมาลอง
ไป ไปไปแล้วก็พอแล้ว
ตาจะมาลอง
อ๋อมึงเนี่ย รอบนี้ก็พอแล้ว ยกล้อเฮ้ย ก็ได้อยู่ แต่เตอก็เป็นสิบสี่สามสิบนะครับ มันเหมือนรถ ล้อรอบครับคันนี้ ขับไม่ดีเท่าไหร่ครับ เขาปลดรอบมาเยอะครับ <coughs> เดี๋ยวกลับไปดูรถอีกที
เป็นไง
เดี๋ยวมีรถมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ มีแต่ป่าครับ มีแต่ป่า ได้อยู่สองเกียร์ถนนเส้นนี้ เป็นไงครับตัวขับ พอได้ไหมครับ รถไม่แรงเลย มันรอรอบ
ไปซับซ้อนกับว่าได้แมง
ทางสั้นเหรอ
อืม
อ๋อ ทางมันสั้นครับ
นี่
ไม่ถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำนี่ ได้อยู่เกียร์เดียว มันไม่มีระยะเบรกนะครับ <laughs> เดี๋ยวชนเข้าป่า
เห็นได้ซองเขาพี่เดียว
รถก็ประมาณนี้นะครับ กล่องรีแมป เครื่องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ท่อก็ไม่ได้ด้วยนี่ สภาพก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีให้ชมเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ